คงใช้เวลา นิดหนึ่ง ค่ำวันพฤหัสบดี ที่เก้าตุลาคม ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที อากาศเหมือนจะเย็นหน่อยๆ นั้นทุกคนก็ต้อง เตรียมรับ บรรยากาศที่แปรเปลี่ยน อาจจะมีหนาวมา อาจจะเย็นมา ปกติผู้คนก็จะป่วยไข้ แบบนี้ในฤดูแบบนี้ เมื่อหลายปีก่อนอาตมาสังเกต จะเกือบทุกปี ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย จะเป็นไข้ ห้าวันเจ็ดวัน อันนั้นคือ ธรรมชาติ ธาตุต่างๆธาตุในร่างกายเราก็เหมือนกันดินน้ำลมไฟ ธาตุข้างนอกมากระทบบางทีมันปรับสมดุลไม่ทัน ความป่วยไข้ก็เกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันเป็นเรื่องธรรมดาความแก่ความเจ็บ ความพลัดพรากความตาย อะไรที่พอบรรเทาได้เราก็ต้องเตรียม อย่างฤดูอย่างนี้ ก็ต้องนุ่งห่มเวลาหลับนอน ผ้าให้อุ่น แล้วก็โดยเฉพาะการรักษาใจ ในเราผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องรักษาใจเราไว้ ให้มันเป็นปกติให้ได้ อย่าให้ใจต้องไหลไปตามอารมณ์ ไปทุกข์ไปเครียดไปกังวล ตามเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ถ้าเราไปเครียดไปกังวล จนเกินเหตุ มันก็จะทำให้มันป่วยมันไข้ หรือซ้ำเติมสถานการณ์ลงไปอีก แต่หากเรารักษาใจเราไว้ ให้เป็นปกติรู้ละรู้วางรู้ปล่อย นั่นแหละคือศิลปะ ศิลปะในการเป็นอยู่ศิลปะในการดำเนินชีวิต ถ้าเรามองพระพุทธศาสนาในแง่ของศิลปะ ก็เป็นศิลปะจริงๆ เป็นศิลปะที่เยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะ อารมณ์ที่มากระทบ มากระทบกับใจเราเนี่ย ไม่ว่าจะมันจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือทางใจ เมื่อเราได้บำเพ็ญเพียร ฝึกสติสัมปชัญญะ ให้คล่องแคล่วรู้เท่าทัน อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถทำให้ใจเราเป็นทุกข์หรือกังวลได้ ด้วยเหตุนี้แหละ การฝึกฝนภาคเพียรพยายาม จึงต้องทำอยู่ประจำ แม้แต่ใช้ชีวิตปกติในระหว่างวัน ก็ต้องพยายามรู้ทัน ถ้าเราสังเกตดีๆมันก็รู้อยู่ถ้าเราเอาจริงมันก็เห็น อารมณ์ที่พอโกรธเราไม่โกรธอารมณ์ที่พอ ชังเราไม่ชัง สิ่งที่ยุให้โลภไม่โกรธให้หลง แต่ก่อนเราตะคุบแล้วก็ตามมันไป พอเรามีสติ มันเกิดอารมณ์อย่างนั้นแบบเก่า แต่ว่าเรามีสติตามทัน ก็ระงับยับยั้งแล้วก็ปล่อยให้มันไหลผ่าน นั่นแหละ <coughs> คือประโยชน์ ประโยชน์จากการ เข้าวัดประโยชน์จากการได้ฝึกฝนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราจะมาบำเพ็ญเออเพียงแค่ หวังให้ใจนิ่งใจสงบเป็นสมาธิ หรือไปเห็นอะไรที่มัน ประหลาดประหลาด เห็นแสงเห็นสีสภาวะธรรมต่างๆที่มันเกิดถ้ามันเกิดก็ดี แต่ถ้าไม่มันไม่เกิดก็แล้วไป สิ่งสำคัญก็คือ เรารู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันอารมณ์ ได้เห็นก็สักว่าได้เห็นได้ยินก็สักว่าได้ยิน อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสกับท่านพระพาหิยะ มันพูดเหมือนมันง่าย แต่มันก็ทำยากนะ ได้เห็นสักว่าได้เห็นได้ยินสักว่าได้ยิน ได้กลิ่นก็สักว่าได้กลิ่นได้ลิ้มรสก็สักว่าลิ้มรส กายกระทบสัมผัสก็สักว่าแม้แต่ใจนึกคิดก็สักว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันเป็นเพียงแค่สภาวะ ที่ผ่านเข้ามาชั่วครู่แล้วก็เกิดดับอย่างรวดเร็ว แต่เราย้ำคิดย้ำทำ มันก็เลยเหมือนเกิดดับเกิดดับอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แต่ถ้าเราเพ่งจ้องดูดีๆอารมณ์เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ ทุกเรื่อง แป๊บเดียว แต่เราย้ำคิดย้ำทำมันก็เลยเกิดบ่อยดับบ่อยก็กลายเป็นสายยืดยาว แต่ด้วยความเป็นจริงมันก็ไหลผ่านแวบชั่ววินาที เหมือนครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าแล้วเราก็เห็นอยู่ อย่างฟิล์มหนังนะ ใครเคยไปดูหนังกลางแปลงโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเนี่ยจะ สนๆดื้อๆเวลาหนังขาดเขาก็ดึงฟิล์มทิ้ง เพื่อต่อ เราก็จะเห็นว่า <coughs> ฟิล์มมันนิ่ง ฟิล์มแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นนี่มันนิ่ง แต่ทำไมมันเป็นภาพที่ขยับได้เดินได้ไปมาได้ เพราะมันมีการไหลต่อเนื่อง ฟิล์มไหลผ่านแสงไฟ มันก็เลยต่อเนื่องเป็นภาพขยับ พูดจา ชกต่อย อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าฟิล์มนิ่งๆมันก็จะเห็นเป็นภาพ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  กว่าจะอ้าปากพูดได้แต่ละคำนะเป็นสิบยี่สิบภาพสามสิบภาพ อารมณ์ที่เกิดกับจิตก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกจนกระทั่ง สติสัมปชัญญะมันรวดเร็ว ก็จะเห็นอย่างนั้น เหมือนเราดูหนัง เหมือนดูฟิล์มหนัง มันต่อกันเป็นระยะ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  <coughs> จากเบาไปหาหนักหนักสุดก็เบาลง อารมณ์ที่ รับสัมผัสกันเนี่ย เพราะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วครู่แล้วก็ดับไปในที่สุด ทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้ตั้งอยู่สิ่งนี้ก็ตั้งอยู่ สิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับไปด้วย โดยสภาวะแท้มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราไม่ได้มาฝึกเพียงแค่ว่า ให้มันนิ่งให้มันสงบ มีความรู้พิเศษที่ต่างจากคนที่ไม่ฝึก อย่างนั้นก็คงไม่พอ ที่สำคัญเรารู้ทันจิตเรา อารมณ์กระทบไม่ว่าจะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัสใจกระทบกับอารมณ์แล้วใจเรารู้ รู้เท่าทันรู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เท่าทันแล้วก็เฉย มีอุเบกขาเพียงพอ นั่นถือว่าเดินตามรอยบาทพระศาสดาที่แม่นยำ รู้เรื่องเข้าใจยิ่งสังเกต พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เลยมันไม่ใช่ของใคร ทุกสิ่งทุกอย่างอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปในที่สุดไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา คำว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่าเนี่ย ทำความเข้าใจคำนี้ แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ ไม่ไปคว้าเอาทุกข์มาแบกมาหาม นั่นผู้ปฏิบัติบำเพ็ญก็ต้องให้มัน เข้าใจแบบนี้ด้วย แล้วก็ฝึกเห็นแบบนี้ด้วย สภาวะตรงหน้าที่มันเกิดนี่แหละ อย่างยุงมันกัดอย่างนี้มันคัน เราเห็นว่ามันคันยังไง มันคันรวดเดียวหรือว่ามันถ้าดูดีๆมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม จากคันน้อยๆแล้วก็หนักขึ้นขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น หนักถึงที่สุดแล้วค่อยเบาผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง แล้วก็หายไปในที่สุด <coughs> นั่นแหละ การดูแบบนี้ก็ไม่ใช่ของเล่นนะ ให้เห็นกฎของพระไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา สภาวะของสรรพสิ่งอาศัยการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้เป็นตัวแก่น เป็นสาระของพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นบ่อยๆเนืองๆก็ทำให้ใจเรายอมรับสภาพ เออทุกอย่างเนี่ย ไม่เที่ยงจริงๆเป็นทุกข์จริงๆบังคับบัญชาอะไรไม่ได้ แล้วความหน่ายมันก็จะค่อยๆมา นิพพิทาความหน่าย เมื่อมันมีความหน่ายก็ไม่ไขว่คว้า เกิดขึ้นเดี๋ยวก็เห็นว่ามันดับ รู้ล่วงหน้า ยิ่งเพ่งพิจารณาก็เห็นมัน เฉยลงเฉยลงแล้วก็ดับไปในที่สุด <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใจเราก็จะเบา จะทำอะไรก็ทำไปตามหน้าที่เต็มความสามารถ แต่ว่าจะไม่แบกไม่ยึดจะไม่หวังอะไร มีอยู่อย่างเดียวคือทำยังไงใจเราจะโล่ง ใจจะโปร่งใจจะเบาจากความทุกข์ เป็นศิลปะ คำสอนของพระศาสนาสูงสุดคือ พ้นไปจากทุกข์ เราก็ฝึกตั้งแต่ทุกข์เล็กๆน้อยๆนี่แหละ ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขา ง่วงเหงาหาวนอนแม้กระทั่งเวลาหิว มันเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง พอได้กินก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง เคยสังเกตไหมว่าเราหิวจัดๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่เท่าไหร่เด้ แต่อุปาทานเนี่ยมันหลอกมาก เห็นอยู่ประจำประจำเวลาที่เราเหมือนรู้สึกหิว พอเอาข้าวคำแรกเข้าในปากเพียงแค่เคี้ยว ยังไม่ได้กลืน มันรู้สึกสบายแล้ว ลองสังเกตดูด้วย หิวจัดๆข้าวคำแรกที่เข้าในปากเพียงแค่เราเคี้ยวยังไม่ได้กลืน แต่ความรู้สึกมีกำลัง มันมาแล้ว รู้สึกว่ามันพอดี อยู่ได้ มันผ่อนคลายจากความหิวแล้ว ข้าวยังไม่ถึงท้อง บางทีอุปทานมันบวก มันบวกเข้ามาอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นตัวตนของตน มันเล่นงานเราทุกรูปแบบ ถ้าเราหยาบหยาบมันก็ไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าจิตเราละเอียดลงไปเท่าไหร่ธรรมะก็ยิ่งละเอียดลงไปด้วย สภาวะธรรมต่างๆที่คอยให้แก้ปัญหามันก็จะมากขึ้นไปด้วย ดังนั้นการอบรมปัญญาเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะปัญญาเนี่ยจะเป็นตัวแก้ปัญหา ขั้นสุดท้าย เป็นยอดแห่งธรรม สัพเพธัมมาปัญญุตตรา ธรรมทั้งหลายมีปัญญาเป็นยอด ทำยังไงปัญญาอย่างนั้นถึงจะเกิด ก็เริ่มต้นจากศีลนี่แล้ว สำรวมระวังกายวาจาใจให้เรียบร้อยให้เป็นปกติให้งดงาม ศีลเมื่อศีลงดงามศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็จะก่อเกิดสมาธิ เพราะไม่มี วิปฏิสารคือความเดือดร้อน ความเดือดร้อนใจไม่ทิ่มแทง จิตก็ราบเรียบดำเนินไปสู่ความสงบได้ง่าย เมื่อมีศีลเนี่ย ศีลจึงเป็นบาทฐานรองรับ สมาธิ เมื่อสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตมันเที่ยงมันตรง ความเห็น ก็ชัดเจน สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นเห็นตามความเป็นจริง นั่นคือปัญญา เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่หน่วงไม่เหนียวไม่ยึดไม่ถือว่าเป็นของเราที่แท้จริงแล้วก็ไม่หวังว่าจะตั้งยืนนาน เห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนเกิดขึ้นกับทุกสรรพสิ่ง สมาธิไปอบรมปัญญาปัญญาก็อบรมศีลอีกครั้ง ก็จะเป็นมรรคสมังคีหนุนเนื่องกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความปล่อยความวางมากขึ้นความทุกข์ก็น้อยลง นี่เราเราต้องสังเกตด้วย เวลาที่เราประพฤติปฏิบัติฉะนั้น เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำการทำงานกวาดวิหารลานเจดีย์ ล้างห้องน้ำห้องส้วมซักผ้าซักผ่อน แม้แต่เวลานอนเวลานั่ง เวลาพูด เราก็พยายามให้มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ เรากำลังทำอะไร เพื่ออะไร ปัญญาเหล่านั้นก็จะค่อยๆงอกงามขึ้นมา วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ว่าจะไม่ขึ้นมาแล้วล่ะ รู้สึกปวดกระบอกตามันจะไหวไหม พรุ่งนี้ต้องเดินทางไปกันไปบุรีรัมย์เนาะ ไปบุรีรัมย์แล้วก็เลยไปถึงจังหวัดเลยอำเภอเอราวัณ แล้วก็ย้อนมาบุรีรัมย์อีกครั้ง วันที่สิบเอ็ด ก็คงไม่เดินไปไม่เดินทางไปสกลนครกับบึงกาฬก็คงไม่ไป ก็ไปแค่บุรีรัมย์กับเลยแล้วย้อนมาบุรีรัมย์ก็กลับวัด ถ้าขืนไปต่อ มันอาจจะหนักนะก็ถือโอกาสแค่นี้แหละ ก่อนที่จะจบ ก็ถือโอกาสชวนพี่น้องญาติธรรมทั้งใกล้ทั้งไกล ผู้พอมาได้มาถึง เชิญมาร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลลำลึกนึกถึงวันเสด็จสวรรคต ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นะ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปฏิบัติธรรมเป็นปกติ พิเศษวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคม เวลาเจ็ดนาฬิกาเราพร้อมกันที่ เจดีย์พุทธคยา ใครมาก่อนนั้นก็ยิ่งดี ที่พุทธคยา ไม่ใช่สิที่เจดีย์สารจีเบอร์แล้วเนี่ย ฉันยามาสี่ห้าเม็ดเมื่อครู่ มหาสถูปสารจี เราไปรวมกันอย่างช้าเจ็ดโมงนะ เมื่อพร้อมก็จะได้ไหว้พระสมาทานศีล แล้วก็ตั้งแถวใส่บาตรด้วยอาหารแห้ง เป็นอยู่เป็นยาของใช้อะไรต่างๆ ก็ตามแต่โยมจะหามาได้ อย่าให้ตนเองอย่าให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนนะ ขออนุโมทนาสาธุกับโยมวิไลวรรณ ดวงแก้วโยมรัตนาพรสุมีรัง บอกว่าได้โอนปัจจัยเข้ามาในกองทุนหล่อเลี้ยงธรรม ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่มหมายเลขบัญชี เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เก้า ร่วมกฐินกับอาตมา เวลาไปเทศในที่ต่างๆเมื่อคืนก็ได้ร่วม งานแรก หนึ่งหมื่น บาท ตอนกลางวันก็ได้ร่วมงานที่สอง หนึ่งพัน บาท อันนั้นก็คือโยมร่วมมาก็จะได้ไปเฉลี่ยทำบุญให้ ทำบุญด้วยกันเผื่อท่านผู้ใดอยากจะมีส่วน ในบุญ ในฤดูกาลกฐินนี้ ก็สามารถโอนเข้าบัญชี ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม หมายเลขบัญชี เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เก้า กองทุนหล่อเลี้ยงธรรม ก็จะ ช่วยเอาไปแบ่งทำบุญให้ตามแต่โอกาสที่จะเหมาะจะควร นะก็ถือโอกาสใช้เวลาเท่านี้ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงล้อมรวมเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิตที่สงบร่มเย็นอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ